ท่านนะครับผมที่กำลังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ครับผมน้อยนัทวัฒน์จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับพบกันเช่นเคยครับกับการรีวิวชุดแต่งรถยนต์ของยี่ห้อ Ford นะครับผมที่เห็นด้านหลังอยู่นี้นะครับจะเป็น รุ่น XLT เกียร์ออโต้อีกแล้วนะครับผมจะต้องบอกเลยว่าเกียร์ออโต้เป็น ยอดฮิตจริงๆเลยนะครับผมมาดูชุดแต่งกันเลยวันนี้มาในชุดแต่ง F150 ดำๆดุๆแบบนี้นะครับผมลูกค้า request มาบอกว่าเน้นดำเน้นดุแล้วก็ทรงสปอร์ตแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลย สกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิกนะครับผม สี two-tone ดำเงาตัดดำด้านนะครับผมลูกค้าเลือกเป็นรูปตัวม้า Mustang นะครับผม มาต่อด้วยชุดกระจังหน้า F150 Spider นะครับเป็น ตัวยอดฮิต สำหรับชุดแต่งของ Ford อยู่ตอนนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟ LED สีขาว 3 จุดนะครับหรือว่าลูกค้าเลือกเป็นสีส้มก็ได้นะครับผม FORD สีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวกันแฮงตรงนี้ เราก็ ทำสีเป็นสีดำนะครับผมตามคอนเซปต์ของลูกค้าดำดุทรงสปอร์ตดูหรูนะครับ ไฟหน้าครับ เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับผมแต่เราตกแต่งให้เป็นสไตล์ของไฟ Mustang นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับ ครอบไฟสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมจะเป็นไฟสีอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี blue นะครับแล้วก็ไฟคีบฉลาม 3 จุดตรงนี้ครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็เป็นไฟของตัว C นะครับพร้อมไฟตัดหมอก อันนี้เราก็ใส่มาให้ด้วยนะครับ มาดูที่ชุดด้านข้างครับ ซุ้มล้อเป็นแบบทรงเรียบนะครับเข้าชุดกับตัว F150 ตรงนี้เลย ชุดล้อแม็กยางนะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับผม ลายดอกไม้นะครับแล้วก็เป็นคลิป สีเงินแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยางเป็นยางมอนสเตอร์นะครับผม AT3 นะครับลุยได้ทุกสภาพถนนครับยางเป็นขอบ 18 นะครับ ส่วนด้านข้างอย่างที่บอกก็คือเน้นดำนะครับลูกค้าก็เลยไม่ได้ใส่ตัวสติกเกอร์หรือว่า ตกแต่งด้วยลวดลายนะครับเรา ออกแบบตามใจลูกค้านะครับแล้วก็ชุดราวหลังคาตรงนี้เราก็ติดตั้งมาให้ด้วยให้รถมีความสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับชุดกันสาดข้างนะครับผมแล้วก็ชุดเบ้ากันรอยมือเปิดตรงนี้เราก็ใส่มาให้ด้วยบันไดข้างเดิมจากโรงงานนะครับตรงนี้สามารถ รับน้ำหนักได้ถึง100กิโลกันเลยทีเดียวนะครับ มาถึงด้านท้ายครับ ด้านท้ายจะเป็นชุด roll bar ของ Outlander นะครับ ยาวๆมาถึงด้านท้ายกระบะแบบนี้เลยนะครับ Outlander ตัวหนังสือสีแดงครับผม แล้วก็พร้อมตัว ไฟท้ายส่องกระบะท้ายนะครับผม 1 ดวงนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง มาดูที่ด้านท้ายครับ ก็จะเป็นชุดของไฟท้ายนะครับ ตัว J นะครับผมเราเปลี่ยนให้ทั้งเบ้าแบบนี้เลยนะครับผมไฟท้ายไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ยังติดมาให้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวครอบฝาท้ายกระบะนะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดด้วยฟอร์ดสี เงานะครับผม กันชนท้ายเดิมจากโรงงานครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม ลูกค้าเน้นดำๆนะครับผมดูดุ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ตามคอนเซปต์ลูกค้าเลยครับ คันนี้ก็คือเน้นสีดำนะครับผมดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ดูหรูนะครับผมและออฟโรดด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสีดำแต่งออกมาแล้วเนี่ยดูหล่อมากๆเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่กำลังสนใจนะครับ ชุดแต่งหรือว่าสนใจออกรถยนต์ฟอร์ดนะครับผมสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันอีกนิดนึงนะครับผม สำหรับภายในนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีเทานะครับผมมาจากโรงงานนะครับผมเป็นหนังเขาเรียกหนังผสมนะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับผมเปลี่ยนเป็น หน้าจอ 8 นิ้วนะครับผมเป็นระบบซิงค์3นะครับสามารถสั่งงานด้วยภาษาไทยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม 6 สปีดนะครับ แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันนะครับผมสามารถควบคุมการทำงานของหน้าจอนะครับผมหรือระบบการขับขี่นะครับผ่านพวงมาลัย นี้ได้เลยนะครับอันฝั่งนี้จะเป็นควบคุมฝั่งของเครื่องเสียงนะครับรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ตัวหน้าปัดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นระบบ Cruise Control นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยทำงาน เขาเรียกว่าทำงานแปรผันตามความเร็วของการขับขี่นะครับผมถ้า ความเร็วต่ำนะครับพวงมาลัยจะน้ำหนักเบานะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าขับด้วยอัตราที่เร็วขึ้นนะครับพวงมาลัยก็จะหน่วงให้หนักขึ้นนะครับผมเพื่อให้เราสามารถควบคุมการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตรงฝั่งด้านนี้ครับก็จะเป็นระบบไฟนะครับผมเป็นไฟตรงนี้สามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับ เป็นไฟเปิดปิดออโต้นะครับผมแล้วก็ไฟส่องท้ายกระบะครับปรับกระจกไฟฟ้าสี่ด้านนะครับผมแล้วก็ปุ่มกด ปุ่มกดไฟฟ้าพับกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งแผงประตูตรงนี้นะครับ จะเป็น central lock นะครับผมเป็นล็อกออโต้นะครับ แล้วก็ตรง กระจกนะครับผมเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ก็ ของฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นแบบ ไม่ออโต้นะครับผมภายในก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไป ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งครับ ชมความหล่อของชุดแต่งที่กำลัง ที่เป็นที่นิยมนะครับผมอยู่ตอนนี้นะครับ การแต่งสไตล์นี้ต้องบอกว่าลูกค้า Ford นะครับผมถามมากันเยอะมากนะครับ และลูกค้านะครับผมเน้นมาว่า ให้ดำนะครับผมแล้วก็สปอร์ตแล้วก็มีความพรีเมียมนิดนึงเราก็เลยตกแต่งมาในสไตล์ของ สีดำเงานะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ การแต่งรถของ Ford นะครับผม ทุกรุ่นนะครับ XLT XL Plus นะครับ Wildtrak Everest นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้า ลูกค้าสะดวกแอดไลน์มาก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ คันนี้นะครับผมจะไปส่งลูกค้าที่ต่างจังหวัดเช่นเคยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดเราเนี่ย เยอะมากๆเลยนะครับที่ ทักเข้ามาสอบถาม เพราะว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยแรงจริง ๆ นะครับผมแล้วก็ การจัดไฟแนนซ์นะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับทั่วทุกจังหวัดนะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่โชว์รูมนะครับผมและก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยังไง ฝากลูกค้านะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นำเสนอรีวิวรถยนต์ Ford นี้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ